ในเมื่อเราเป็นสาย racing เราก็เลยจะมา racing กันวันนี้ ใครแพ้เลี้ยงโอมากาเสะ
โทรตามพี่นาดีกว่าวะ
เหมือนมีเลสอยู่ในทีมไม่ต่างกัน
ไหวหลายสู้ตายสู้สู้
ไป ใกล้จะสองล้าน sub แล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ดูคลิปกันใหม่ๆได้อย่างต่อเนื่องนะคะ และตอนนี้เราก็มีเพจใน Facebook ด้วยนะคะ เข้าไปติดตามกันได้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
แม่จ๋า
ตอนนี้นะคะคือเราจะมาท้าทายในเรื่องของความเร็วในเมื่อเราเป็นสาย racing เราก็เลยจะมา racing กันวันนี้ Mono Wheel นะคะ ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นโกคาร์ทที่เป็น Ninebot ทีนี้เด็กๆก็เลยน่าจะขี่ได้ขับเออน่าจะขับได้เพราะว่ามันปรับเรื่องของความเร็วความแรงปรับระดับได้
หยด
แต่เมื่อกี้ให้เลสลองนั่งละขานางไม่ถึงนิดเดียว
อ๋อ
เท่านั้นซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะมีการท้าทายกันเกิดขึ้น จะบอกว่ามีคันหนึ่งเนี่ยเป็นคันดำคันนั้นเนี่ยจะแรงพิเศษและ drift ได้ในหนึ่งรอบเนี่ยเขาจะให้ลงแค่หนึ่งคันเท่านั้น
เพราะว่า จึง
วันนี้แพทบอกเลยว่าเราจะไม่ได้มาแค่เล่นกันเพื่อให้มันจบกันไป เราเริ่มจาก
อ้าว
Ninebot ก่อนต่อไปเราจะแข่งมอไซค์แล้ว
นี่เหรอ
ว้า
อ๋ออย่างนี้เหรอ
นู่น Ninebot นู่น
อ่ะ
แบบนั้นทีนี้ใครแพ้เลี้ยงโอมากาเสะใครแพ้เลี้ยงโอมากาเสะ ไกด์ก็ต้องเล่นไกด์ก็ต้องให้เพื่อนไกด์เป็นค้นถ่าย
โอ
เลี้ยงทั้งหมดเหรอพี่แพท
ใช่สิ
ทีมปะทีมเลี้ยงทีมปะ
อ่ะอ่ะก็ได้ก็ได้
เออเอาแบบ
เอองั้นขอ
อ่ะอ่ะ
เออ
อยู่ทีมพี่แพท
เอออยู่ทีมพี่แพท
เห็นแล้วเอาเสื้อทีมมาเสื้อทีมมา
เฮ้ยทำไมมีเสื้อทีมอะ
ฮาบราบังคาบราบั
ทีมไวท์เหรอ
ง ทีมไว้นี่อีกตัวหนึ่งอยู่นู่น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 เขาฝึกอยู่นู่นอีกตัวหนึ่ง แก๊งมารวมทีมก่อนโหแก๊งอย่าสะออดสะแอะอย่างนั้นดิคนอื่นเขาไม่กลัวเราเลยอ่ะ
แก๊สใครมา โอ้
นี่ดูเสื้อแก๊งก่อน
โอเคงั้นให้ก็ได้สามคนแต่เราอะสองคนขาดอีกคนนึงเอาใครดี
พี่ไก่
โทรตามพี่นาดีกว่าวะ
โทรโทรตามไปนับดีกว่า
เออ
เอามาเลยเพราะอะไรรู้ป่ะ
น่าจะช่วยได้ทั้งพันสองพัน
เพราะอะไรรู้ป่ะ
อะไรจ๊ะ
เหมือนมีเลสอยู่ในทีมไม่ต่างกันนักไก่ก็คืออยู่ตัวคนเดียวถ้านักไก่แพ้
โอ
ก็ทั้งหมด
ก็ ก็รวบตึงไป
้
จริง
นักไก่กับ
มา
best friend ของนักไก่ไปจบ
เออ
จริง
แข่งจบปุ๊บเดี๋ยวเราตรงไปที่โอมากาเสะเลยโทรเลยแล้วก็เอาเลยแล้วกินเลย
วัน วันอื่นได้ไหมวันอื่น
เออ
แข่งวันนี้กินวันนี้
แม่จ๋า
ใครแพ้ย้ำนะเลี้ยงโอมากาเสะ
ไม่ใช่ ขอสองหมื่น
เลี้ยงเป็นทีมเลยเลี้ยงเป็นทีม
ขอขอละสองหมื่น
ไม่เธอเอาคอละพันกว่าถ้าเราแพ้อะ
นี่นะเพื่อเป็นการรวดเร็วเราให้ผู้ชายแข่งก่อนผู้ชายสามคนลงสนามค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยทำไมเซ็กซี่อะ เราก็ได้เล่นก่อนเนี่ยเขา
ก็คือเอือมกูมากเอือมกูไม่มีความเซ็กซี่อะไรเลย และตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันนะคะในรอบนี้สำหรับ Mono Wheel ของเรานะคะมีทั้งหมดสี่ท่านด้วยกันนะคะเราจะนับคะแนนนะคะในแต่ละรอบใครแพ้นะคะก็ต้องเลี้ยงโอมากาเสะค่ะ แล้วแล้วโอ๊ยแล้วโอ๊ยโอเคแต่ตูดฉันโอ๊ยโอเคแต่ตูดฉันและท่านแรกนะคะที่จะเป็นทีมของเรานะคะสีขาว โอ้แต่ละหน่อมแนมมากและทีมต่อไปอีกหนึ่งท่านสีดำ อีกหนึ่งทีมนะคะทีมตากล้อง และทีมผัวเลขาค่ะ
และผู้ชายอีกคนนึงทีม หมีน้อย
อ่ะไปเลยค่ะเชิญค่ะ เชิญที่สนามค่ะ โอ้ย นู่น two three เย้
เล่เล่มานี่
เล่เล่เล่ลูกพอแล้วลูกมาวิ่งกลับมาค่ะแพ้แล้ววิ่งกลับมาหนึ่งสองสาม โอ้โหเจ๋งมากเลสเก่งมาก โอ้เลสเก่งมากเป็นไงเลสเก่งไหม ชอบไหมลูก บอกบอกที่ชอบไหม
เอาไหมซื้อไหม
เอาอีกไหมเอาไหมเอาไหม เอามาอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวตกเลสโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เอาอีก แค่อีกรอบเดียวนะลูกเขาต้องแข่งกันแล้วนะ
แม่จ๋า
ขอสู้ๆนะคะพร้อมแล้ว พร้อมแล้วเลสอย่าเพิ่งออกมา three ไปค่ะไปแล้ว โอ๊ยเร็วๆ เลสมานี่เลสมานี่เดี๋ยวท้อง
ไหวไหวสู้ตายสู้
ไป
ใครอ่ะ
คุณกรณ์คือที่หนึ่งคุณไกด์คือที่สองคุณแฮปที่สามและคุณ ที่สี่ โอเคต่อไปเป็นผู้หญิงค่ะทีมไกด์เป็นผู้ชายหนึ่งคน
พี่ไก่ผู้ชายหนึ่งคนก็คือพี่บาสนั่นเอง น่ากลัวมากเลยแข่งกับพี่แพทอะ
ใครจะไปรู้ฉันอาจจะดอยก็ได้ถ้าฉันไม่เก่งเลสให้กำลังใจแม่หน่อย แม่สู้ๆบอกเลยพี่เอ๋ยแพ้ สอง สาม
เอาพี่เอ๋ยไม่ไปอ่ะ
อ้าว
อ่าเดี๋ยวก็ปิดครับเบาเบาเครื่องครับผมเบาเครื่องเดี๋ยวก็ปิดครับผมปล่อยไหลเลยครับ
สำหรับที่หนึ่งก็คือคุณแพท ณปภา และเวลาที่ทำได้ก็คือสามสิบเอ็ดวินาที ที่สองคือคุณเอ๋ย ที่สามคือคุณนัท ที่สี่คือคุณบาส คุณบาส พร้อมแล้วไป ผลคะแนนรอบนี้นะคะ ก็คือเป็นคุณนาฟนะคะที่หนึ่งคุณไก่ที่สองจริง
ที่หนึ่ง อย่างนี้หนูก็ไม่ต้องเลี้ยงโอมากาเสะใช่ปะ
คุณแฮมที่สามแฮมแพ้
<laughs> ส่งผัวเมียนี่
แฮมเลี้ยงก็เป็นทีมนี้เลี้ยง
แพ้ ดูดีๆก่อนหรือเปล่า
ดูดีแล้วเนี่ยหลายใบด้วย
แล้วนับทำเวลาค่อนข้างโอเคเลยนะสามสิบสาม สามสิบสามวิเร็ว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 
รอกันสิใจเย็น
ฮัลโหลสวัสดีค่ะยูสุโอมากาเสะค่ะ
สวัสดีค่ะอยากจะอยากจะจองค่ะวันนี้ค่ะรอบสองทุ่มค่ะ
เต็มดีกว่า
ขออนุญาตเช็คให้สักครู่นะคะ
เจ็ดที่เจ็ดที่นะคะ
ค่ะ
ไม่พอหรอกเจ็ดที่อ่ะไม่มีหรอก
รอบ
พันเนาะ
หกพันเริ่มที่หกพัน
สองทุ่มเต็มแล้วค่ะคุณลูกค้าต้องขออภัยด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วยังไงอ่ะ
อ่ะแล้วจะกูจะแข่งไปเพื่ออะไรโอมากาเสะกูไม่ได้แดก
อืม
อันนั้นแรงสุด
<laughs>
อ่ะไม่รู้ว่าแฮมยังไงก็ต้องเลี้ยงอ่ะโอมากาเสะอ่ะอ่ะ
คันนี้แรงสุด ลองอีกที่หนึ่งไหมวันหนึ่งเดี๋ยวผมหาใน
ที่ไหน
Google ให้
เอางี้ขอให้ข้อมูลนิดนึงแล้วกันในระหว่างที่เรารอแฮมหาโอมากาเสะนะคะอันนี้ขออนุญาตอ่าน
หรือว่าเราแบบ ไปเลย ถ้าเราโทร
อืมงั้นเราก็ต้องพาไปเลย
ตามนี้เลยนะคะเพราะอยากให้ทุกอย่างมันเป๊ะมาก สนามโกคาร์ทที่นี่เนี่ยนะคะ ก็คือคุณสามารถมาเล่นได้นะคะ ที่นี่เนี่ยอยู่ตรงเอ่อจุฬาซอยสามสิบเลยเป็นเวิ้งแบบนี้เลยอย่างที่ทุกคนเห็นแบบนี้เข้ามาจอดรถได้เลยนะคะ แล้วก็ที่นี่เนี่ยเล่นได้ก็คือทุกเพศทุกวัยเลยนะ เป็นสนามโกคาร์ทไฟฟ้านะคะ เมื่อกี้ที่เห็นก็คือเป็นตัว Ninebot ที่เราเล่นกันเนี่ยนะ แล้วก็มีตัว เป็น Pro แล้วก็เป็น Kid เป็น Pro เนี่ยก็จะเป็นคันดำที่พี่อ่านเล่นเห็นป่ะจำได้ป่ะอันนั้นนะก็คือจะแรงกว่าและเร็วกว่าและ drift ได้ด้วยนะ คือตกแต่งด้วยไฟนีออน ถามว่าเลสเล่นได้ไหมจริงๆถ้าเลสสูงกว่านี้ก็เล่นได้แล้วปรับความเร็วได้นะคะ ไม่ต้องเร็วมากก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะ แล้วก็ผู้ใหญ่ก็เล่นได้ก็คือเป็นความเร็ว max อยู่ที่ สามสิบ สิบโมงถึงสามทุ่มนี่คือวันเสาร์อาทิตย์แล้วถ้าวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์บ่ายโมงถึงสามทุ่มก็มาได้ ซึ่งไม่ต้องห่วงเรื่องของมลภาวะหรือมลพิษเพราะว่ามันไม่ได้ใช้น้ำมันนะเนาะมันใช้ไฟฟ้านะจ๊ะส่วนรุ่น Pro รุ่นดำที่เราเห็นเนี่ยนะ ถ้าคุณซื้อบัตรก็คือ แปดร้อย สอง ที่เสร็จแล้วเนี่ยแล้วคุณทำรอบได้นะเขาจะเริ่มเก็บรอบคุณเนี่ยตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ภายใน สอง เดือนนี้ถ้าคุณเก็บรอบได้เออเขาเรียกว่าเก็บรอบได้ดีที่สุดเขาจะให้ Ninebot คันหนึ่งซึ่งเป็นคันดำเลย เอาไปเลย very good very well คุณคิดดูนะอ่ะสมมติคุณมาเล่นแล้วรอบหนึ่งถูกปะเล่นเล่นเล่นเสร็จคุณเก็บเวลาที่ดีที่สุดของคุณไว้เสร็จครั้งต่อมาคุณก็มาเล่นอีกในระหว่างที่คุณหายไปอาจจะมีคนที่ทำเวลาได้ดีกว่าคุณ คุณก็มาสอยเขาลง แล้วพอวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาประกาศผลปุ๊บวันที่ หนึ่ง มกราเขาแจก Ninebot คันดำให้คุณเลยฉันลงเลย พันหกร้อย เท่านั้นแล้วได้ Ninebot กลับบ้านก็คือเก๋มากแต่ฉันก็ต้องมาฝึกก่อนปะส่วนตั๋วเด็กนะ สองร้อยห้าสิบ บาทนะ ตอนนี้นะ จากปกติ สามร้อยห้าสิบ เล่นได้ แปด นาที ตั๋วผู้ใหญ่ สามร้อย บาทเล่นได้ แปด นาทีนะคะ จากปกติ สี่ร้อย แล้วก็ตั๋วสำหรับ Ninebot Go Kart Pro ก็คืออย่างเมื่อกี้ที่บอกไปก็คือ แปดร้อย ซื้อ สอง ใบ พันหกร้อย เนี่ยสามารถเข้ามาร่วมเล่นเกมกับเขาได้ก็แข่งจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาใครทำได้ดีที่สุดก็เอา Ninebot กลับบ้านไปหนึ่งคันค่ะ ลืมบอกราคาไปว่าโอ้ย Ninebot จะราคาเท่าไหร่ทำไมโอ้ชนแม่เลยจ้าต้องบอกว่าราคาที่เขาแจกเราซื้อตั๋วที่เขามาเล่นคือ พันหกร้อย แต่เขาแจกคันละ แปดหมื่น จ้ะ
แม่จ๋า
ทีมที่ชนะก็คือเราสามคนแพทก็อตเลสอะไรแพทก็อตเลสไม่โอเคยูสุโอมากาเสะวันนี้อาจจะเต็มแต่คุณบอกคุณจองอีกที่หนึ่งให้แล้วนะ
อ๋อไม่ใช่ ไม่ ใช่ มี มีอีกที่มีอีกที่
ห้าพันสี่
ใช่
เต็มเงินไว้แล้ว สามหมื่น เท่าไหร่นะ สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเราไปที่โอมากาเสะกันเลย
สามหมื่นเจ็ดแปดร้อย
ไป
ไปค่ะ
ไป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 ไม่ใช่ปัญหา
ไม่ได้ใช้มาเซ มานี่เลย อยากกินโอมากาเสะใช่ไหมแน่ ทำเป็นคำให้แล้วจ้า ให้
ไม่เอา
เอาดินี่ตั้งใจปั้นให้เลย
นี่ไง เลี้ยงโอมากาเสะนี่ไงแม่
<laughs> นี่เลสยังขำ
เนี่ยเอใช่มาเซนั่น
ไอ้ร้านนั้นน่ะก็คือมันเต็มไงผมก็เลยรอบนี้ก็คือกินอันนี้ไปก่อนหมูดิบ
ลวกเลยอ่ะลวกเลย
พอเราเลี้ยงก็บ่นเนี่ยก็จะเค็ม
อืมไม่เลี้ยงก็บ่นเลี้ยงก็บ่นจะเอาไงงงไปหมด
เออเออ จริง
เดาใจยากจริงๆ
ไอเราก็นึกว่าโอ้โหสามหมื่นเจ็ดเนี่ยเงินเดือนในแฮมเลยนะเว้ย
เออไม่ถึงสองเดือน สองเดือนด้วยซ้ำพี่แอด
กินกันดีกว่ากินกันดีกว่ามา
มามามาอ่ะไม่
โอเค
กินกิน
เป็นไรถือว่ามื้อนี้แฮมเลี้ยงแบบนี้คราวหน้านะต้องได้โอมากาเสะนะ
คราวหน้าผมไม่แพ้แล้วคนบ้าจะแพ้ทุกๆรอบโอ้โห
ได้เดี๋ยวจะเลี้ยงโอมาสเกะ
เอ้ย
โอมากาเสะ
เออ
อ๋อ
เออคุณ
เขียนพินัยกรรมทิ้งไว้ไหมคุณแพท
คุณแพทครับขอเซ็นพินัยกรรมด้วยนะครับผม
เราไปแบบช้าๆลูก
อ่าลองลองแบบ
เราไปแบบช้าๆเพราะว่าลูกเรายังเล็ก
เบิ้ล
ลูกเรายังเล็ก ลูกเรายังเล็ก
หางม้าสะบัดเลย
เฮ้ยมันเร็วมากเลยอะ